สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับซีชวนเข้าครัวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้มแซ่บอีกแล้วค่ะต้มแซ่บเป็น พุงงัวแล้วก็ตีนงัวนะคะนี่คือลักษณะต้มแซ่บของเรานะคะนี่ค่ะ หม้อใหญ่ๆเลยนะคะ รสชาตินี้ เข้มข้นนะคะ อืม เกี่ยวข้าวสวยนะคะ อร่อยมากค่ะ อืม ผ้าขี้ริ้วนะคะนี่ผ้าขี้ริ้วไม่ต้องหั่นสั้นๆนะคะเอาแบบใหญ่ๆไปเลยนะคะผ้าขี้ริ้ว กินแบบจุกๆเลยนะคะ อืม อร่อยมาก อืม อืม ผ้าริ้วผ้าขี้ริ้วนะคะชิ้นใหญ่ๆนะคะ อืม อืม เปื่อยนะคะ ลมพัดจับไปที่บังเดชเอาไว้ ต้มแซ่บนี่อร่อยมากๆนะคะ เปรี้ยวเผ็ดเค็ม ตีนนะคะ เอามาทางนี้เลยนะคะ อืมครดเอานะคะ อืม ครดเอา อืม เต็มเต็มคำ อืมดูเอ็นนะคะอือหือ สดน้ำ อืม ราดน้ำนะคะ ราดน้ำแบบเนี้ย กินคนเดียวนะคะกินคนเดียวไม่เป็นไรนะคะใส่ลงไปได้ในหม้อกินคนเดียวในโคม เดี๋ยวจะเป็นดราม่านะคะว่าไม่ใส่ช้อนกลางนะคะกินคนเดียวไม่เป็นไรค่ะ ดูเยอะนะคะ ผักขี้ริ้ว เขาติดกัน ต้องดึงออกมาแบบนี้นะคะ อืม อืม มือ คำใหญ่ๆนะคะใส่น้ำซุปลงไปด้วยนะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ อืม ลมพัดมาทางนี้เรา ราดน้ำ ราดน้ำซุปลงไปนะคะ แล้วก็เอามากรด อืม เขาหลุดออกมาแบบนี้ แล้วเราก็กินไอ้ดินเขาไว้ เอ็นก็อยู่แต่อยู่ข้างๆนะคะ อืม กินไม่หมดนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ